พลตำรวจเอกสถาพรพินิจศักดิ์นะคะ อดีตท่านเป็นข้าราชการบำนาญตำรวจนะคะตำรวจภูธรภาค 5 ปัจจุบันท่านเป็นกกต.จังหวัดlapoon นะคะท่านที่สองค่ะท่านอุดมมณีขันท่านประธานศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองพัฒนาการอำเภอท่านาการจังหวัดlapoon ทั้งเสื้อเชียงใหม่ด้วยนะคะ ท่านต่อไปนะคะ
ศูนย์การเมืองภาคพลเมือง สถาบันปกเกล้าจังหวัดlapoon ในระดับอำเภอทุกท่าน ที่มาร่วม เวทีเสวนาเวที ระดมความคิดเห็น นะครับและมารับเอาความรู้จาก สภาพัฒนาการเมือง ในวันนี้นะครับ ซึ่งถือว่าท่านให้เกียรติและก็เป็นผู้มีจิต สาธารณะ ที่พร้อมจะขับเคลื่อนการเมืองภาคพลเมืองของจังหวัดlapoon
วันนี้เนี่ยเรื่องความท้าทายหลังวิกฤตเศรษฐกิจโลกอีกโอกาสของประเทศไทยมีไหม โอกาสยังไงครับตอนนี้วิกฤตเรื่องอาหารวิกฤตเรื่องประชาคมอาเซียนที่จะตามเข้ามานะซึ่งภายในปี58เนี่ย คนประมาณ 400-500 ล้านคนจะไหลเข้า10 ประเทศจะไหลเข้าสู่ประเทศไทย แล้วตอนนี้วิกฤตข้างบนเช่นของกรีซของอิตาลีอพยพมาไมเกรตมาจากที่อื่นด้วยเขาก็เอาภาระมาด้วย ตัวอย่างที่ง่ายคือบ้านผมในที่ภูเก็ตเนี่ยโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยรักษาพม่ากับมอญเขมร ลาว คนในพื้นที่เองต้องไปหาที่ใหม่ไปหาโรงพยาบาลที่หนึ่งก็ไม่ได้เพราะมันแพงนั้นอบจต้องไปซื้อโรงพยาบาลทำโรงพยาบาลเองเพื่อเอาคน
ท่านมีวัตถุประสงค์และวิธีการในการจัดตั้งเครือข่ายศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองระดับอำเภอของท่านอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นโจทย์ยาวนะครับ แต่ของผมก็เหนือบากกว่าแรงนะครับเมื่อวิทยากรประจำอำเภอนะครับเขาช่วยเหลือให้คำปรึกษาแต่มาให้ชี้นำนะครับให้คำปรึกษานะครับ เพื่อเป็น facilitator ก็คือผู้อำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็จะมีวิทยากรแห่งกลุ่มคอยสอดแนมว่าเอาทำงานเป็นอย่างไรขอบคุณครับเริ่มปฏิบัติครับขอบคุณครับ
อย่างกันแล้วก่อน ครับก็ ขอแนะนำตัวนะครับเมื่อกี้ ลองก่อนก็ให้ถูกนะครับเพราะว่าแนะนำตัวก่อนผมชื่ออรรถพล ผู้คำพวงนะครับตำแหน่งทางสังคมก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็นประธานสชของอำเภอต้นของช้าง ตำแหน่ง
แต่ว่าอู้นี้ มีอู้เมืองกันสบายสบาย ชมชัยนะครับกับข้าวร้านอร่อยฝีมือดีอร่อยแล้วก็ผมก็ขอผมแล้วข้าวแกง สนุยบ้านผมนะครับสำหรับตำบลมาที่มีอย่างนี้ ตำบลนี่หนานร้านเขียนเป็นตัวเมือง นะครับ
มาแล้วครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเครือข่ายแต่ละเครือข่ายอย่างอำเภอที่ท่านขึ้นตะเกียนะครับขึ้นตะกี้มีหลายๆเรื่องหลายๆราวแต่ละอำเภอก็เหมือนกันอย่างที่ผมยกตัวอย่างนะครับ บ้านโฮงเมืองลีป่าซาง ป่าซางบ้านเก้า เนาะนะครับ ป่าซางบ้านเก้า ลงเล่าป่าก๋อย ผมว่าอย่างว่าเกียรติป่าซางบ้านเก้าลงเล่าป่าก๋อยตามที่เปยอ้อย จนไก่ใส่เหล้าไม่หลอดแล้วก็ทันสมัยจนกระทั่งทุกวันนี้ก็แรก กู้ <laughs> ท่านบอก ผ่านแล้วก็แรกกลุ่ม ต้องมีกลุ่มถูกไหมครับ ทุกอำเภอว่าเหมือนกันกอที่สอง ต้องมีกิจกรรม เอามาเอาเถอะขอโทษถ้ามีกลุ่มมันจะต้องอยู่ได้ด้วยกิจกรรมกติกา กอที่สองพอมีกติกา มีข้อตกลงแล้วเราก็มาทำ กิจกรรมกอที่สาม กอที่สี่ ฮะ พอมีกิจกรรมแล้วมีอย่าง การเงิน โอ ฟังเนาะผมจะสรุปให้ว่าการทำงานเป็นทีมฝากท่านนะครับการคือการสื่อสาร นะครับการคือการสื่อสารนะครับการสื่อสารนะครับ communication นะครับ ทำครับทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดนะครับงานคือภารกิจที่จะต้องปฏิบัติต้องมีความชัดเจนกำหนดเป้าหมายให้พร้อมนะครับการทำงานเป็นนะครับต้องเป็นอะไรครับต้องเป็นประชาธิปไตยฟังเสียงส่วนน้อยเอาเสียงส่วนใหญ่ตัดสินนะครับการทำงานเป็นนะครับทีมก็คือกลุ่มต่างๆซึ่งจะประกอบด้วยคนหลายคนประกอบกันเข้ามาเป็นกลุ่มและมีหลากหลายความคิดให้ท่านระวังด้วย คำว่าทีมมันจะเกิดปัญหานะครับสุดท้ายนี้ผมนายกำพลนะครับรับหน้าที่นะครับตั้งแต่หัวดูจนถึงจะปิ๊กบ้านแล้วนะครับต่อไปท่านก็คงจะฟังภารกิจจากวิทยากรหลักหรือว่าทีมงานหลักของผมนะครับ
หลังจากเราได้รับทราบจากวิทยากรแล้วในวันนี้เป็นแค่การเริ่มต้นที่ดีนะครับ
ผมขอ
วันนี้ก็รู้สึกว่าแต่ละท่านได้แสดงศักยภาพ วันนี้ผมจับความสามารถของผู้นำนะฮะที่หลากหลายนะครับถ้าเราผนึกกำลังกันทำงานผมคิดว่า lapoon ไม่จะเป็นแบบที่ดี แต่ว่าจริงๆแล้วคณะกรรมการเขามีอยู่20 คนเนี่ยระดับจังหวัดเนี่ยมันคงทำงานอย่างไรครับ มันต้องอาศัยระดับอำเภอ อำเภอก็ต้องอาศัยระดับตำบลถ้าผนึกกำลังกันทุกคนก็สามารถจะทำให้ ผมว่าประชาคม lapoon ก็สามารถ ปรับตัวสู้กับประชาคมอาเซียนได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลย ครับภารกิจที่ผมอยากจะมอบอยากจะบอกว่า หลังจากนี้ไปท่านก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีผู้นำของท่านวันนี้ท่านคงเห็นแล้ว ผมอยากจะให้ได้ตัวแทน3 ท่าน นะ3 ท่าน เพื่อตัวแทน3 ท่านเนี่ยหลังจากได้ตัวแทน3 ท่านผมจะได้หารือ ตัวแทน3 ท่านว่ามันจะมีแห่งวันหนึ่งนะครับผมตั้งงบประมาณไว้จะเอาขอผู้แทน3 ท่านนะที่เขาคิดกันวันเนี้ย นะว่าเรารวมระดับอำเภอจะทำอะไรกัน ทำอะไร นะครับและ3 ท่านเนี่ยมีเวลาจะคุยกันอะไรเพราะเวลาจะคุยกันเขากำหนดว่าจะคุยกันเมื่อวันที่29แต่ถ้าท่าน29อาจจะติดผมได้นะท่านจะซับเป็นอะไร